สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระ ซึ่งอยู่ตรงข้ามพระบรมมหาราชวัง มหาวิทยาลัยศิลปากร เป็นมหาวิทยาลัยที่ให้การศึกษาในด้านจิตรกรรม สถาปัตยกรรม อรรถศิลป์ และโบราณคดี ซึ่งมหาวิทยาลัยศิลปากรนี้มีผู้ก่อตั้งเป็นชาวอิตาลี โดยเป็นสัญชาติไทย ท่านอยากรู้หรือไม่ครับว่าเขาเป็นใคร ตามผมมาครับและนี่ก็คืออนุสาวรีย์ศาสตราจารย์ ศิลป์ พีระศรี เดิมท่านชื่อคอราโด เปโตชี ท่านเป็นชาวอิตาลีสัญชาติไทย โดยท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน พศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ท่านมีความเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอิตาลีในด้านการให้การศึกษา ท่านเป็นผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยศิลปากร และได้เป็นอาจารย์สอนศิลปะในมหาวิทยาลัยศิลปากรแห่งนี้ท่านได้รับการยกย่องจากทางการไทยว่าเป็นปูชนียบุคคลแห่งประเทศไทย และเป็นปูชนียบุคคลแห่งมหาวิทยาลัยศิลปากร อีกทั้งท่านยังเป็นบิดาแห่งศิลปะร่วมสมัยของไทย และเป็นบิดาแห่งมหาวิทยาลัยศิลปากร โดยท่านมีคำกล่าวว่าพรุ่งนี้ก็สายเสียแล้ว ทางการไทยได้กำหนดให้วันที่ สิบห้า กันยายนของทุกปีเป็นวันรำลึกถึงศาสตราจารย์ ศิลป์ พีระศรี